สำหรับตัวเลขแห่งความน่ารักเมตตามหานิยมใครเจอใครรักใครหลงคนช่วยเหลือ อันนี้ไม่ได้มีผลแค่กับคนนะบางคนมีเลขแบบนี้หมาแมวหรือสัตว์หรือต่างๆก็จะเข้ามาเล่นด้วยเยอะนะครับกลุ่มเลขเสน่ห์จะเป็นแบบนี้ไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะตัวเลขนี้นะ สำหรับตัวเลขแห่งความน่ารักเมตตามหานิยมใครเจอใครรักใครหลงคนช่วยเหลือ อันนี้ไม่ได้มีผลแค่กับคนนะบางคนมีเลขแบบนี้หมาแมวหรือสัตว์หรือต่างๆก็จะเข้ามาเล่นด้วยเยอะนะครับกลุ่มเลขเสน่ห์จะเป็นแบบนี้ไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะตัวเลขนี้นะ เลขเสน่ห์มักจะเป็นนี้อันนี้เป็นเลขที่ผมคิดว่ามันปลอดภัยสำหรับการใช้ในทุกรูปแบบ แต่อะไรที่จะต้องดุดันอาจจะไม่เหมาะนะครับคือตัวเลข2442เมตตามหานิยมใครได้เจอได้รักได้รู้สึกดีเวลาได้ใกล้ชิดเงินไม่ขาดเพราะว่าคนมีเสน่ห์เมตตามากก็จะมีโอกาสดีๆในชีวิตนะครับแต่อย่าให้มีเลขเสียนะถ้ามีเลขเสียชนกันเนี่ยไอ้ความสุขตรงนี้มันจะลดลงทีนี้ มันสามารถดึงดูดความรักดึงดูดการเงินนะครับ มีความนุ่มนวลน่ารักน่าเอ็นดูต่อทุกเพศทุกวัยทั้งบอกว่าทั้งสัตว์ด้วยนะครับมันจะมีคลื่นพลังแห่งความเมตตาเกิดขึ้นทีนี้เรามาดูในรีวิวก็คนนี้เขามีเลขนี้ครับมีคนช่วยเหลือมีเงินเข้าบัญชีรัวๆเลย ใช้แล้วรู้สึกตัวเองขี้สงสารเซนซิทีฟนะครับแต่การเงินโอเคพลังตัวเลขอ่อนโยนมันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับความอ่อนโยนเนี่ยถ้ารู้สึกมากเซนซิทีฟมากมันน่าจะเป็นเพราะว่าเดิมเป็นคนใช้เลขแข็งกระด้างพอใช้เลขอ่อนโยนก็มีความเปลี่ยนแปลงชัดเจน แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่อ่อนโยนอยู่แล้วใช้ก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไม่มากหรอกนะครับลองดูว่า ใช้แล้วจากเดิมเป็นคนเครียดๆตอนนี้เป็นคนยิ้มง่ายค่ะพอมี2 4นะครับแต่ว่าเลขตัวอื่นที่เขาปิดเอาไว้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเลขอะไรแต่เขาใช้ได้ขึ้นหน้าก็คือคนเมตตาเยอะ มีคนมาช่วยเหลือนะครับ พูดจาดี นะครับ มีความสุข โอเคอันนี้มี3 2 4เลยคือเอา2 3กับ2 4ชนกันเลยก็เป็นเมตตามยมเสน่ห์รุนแรงเลย นะครับมีเสน่ห์มาเติมเต็มไม่มีคำว่าอดนะครับคนเมตตามากๆคือกรณีอย่างนี้เขาเอาเลขเสน่ห์2ชุดมาเกาะรวมกันเป็น3 2 4นะ มันยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อันนี้มาเบอร์นี้เบอร์แรกในชีวิตนี่น่าสนใจ จริงค่ะเบอร์แรกในชีวิตนะคะใช้2 4 9 3 3 5 9ไอ้เลขที่มันไม่น่าใช้คือเลข33 33นี่เหมาะกับนักกีฬานะ ก็เป็นคนยิ้มง่ายเข้ากับคนง่ายเงินไม่เคยขาดมือ นะครับถึงจะลำบากไงก็มีคนมาช่วยตลอดคำว่าตัวเลข242เนี่ยมันเลขอยู่ในกลุ่มคู่มิตรคู่มิตรคือเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเดี๋ยวก็มีคนมาให้โอกาสฉะนั้นไม่มีคำว่าตกต่ำนะครับอันนี้ถือเป็นเลขดีนะครับบางคนใช้ก็เป็นสาวฮอตไปเลยก็มีเอาละ ถ้าเป็นไปได้ก็เป็นตัวเลขชุดหนึ่งที่น่าจะมีไว้ในเบอร์ถ้าเหมาะสมกับคุณนะครับและคุณต้องการใช้รับรองว่าเลขชีวิต